ที่ทำให้ธุรกิจเติบโตก็คือผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ทีมชีววิศวกรรมของสถาบันวิจัยพลังงานปรมาณู เห็นคนป่วยโรคมะเร็งภูมิคุ้มกันต่ำลงจากการรักษาด้วยรังสี จึงทำการค้นคว้าวิจัยตังกุย โกฐหัวบัว และโบตัน ผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากการรวมส่วนประกอบจากธรรมชาติ ปี 2006 ได้รับการยอมรับว่าเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่เป็น Functional Food จากองค์การอาหารและยา และเดือนพฤษภาคมนี้ก็ได้รับการยอมรับว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้เทคโนโลยีสีเขียวอีกด้วย ช่วงแรกตอนเริ่มทำการวิจัยที่สถาบัน ผมเริ่มทำงานที่ห้องวิจัยภูมิคุ้มกันที่โรงพยาบาลสถาบันปรมาณูครับ ตอนนั้นโรงพยาบาลปรมาณูกับศูนย์วิจัยเป็นที่เดียวกัน ซึ่งตอนนั้นคนไข้มะเร็งที่มารับการรักษาฉายรังสีต้องลำบากมากเพราะภูมิคุ้มกันต่ำลง ระบบภูมิคุ้มกันพังจากรังสีได้ยังไง แล้วทำยังไงถึงจะเอาชนะมันได้ ผมทำการบ้าน2ข้อนี้ทั้งชีวิตครับ สถาบันวิจัยที่เชี่ยวชาญผลิตภัณฑ์ healthcare เป็นผู้ผลิต และส่งต่อให้บริษัทกระจายสินค้า เริ่มยอดขายที่ 82 ล้านบาทในปี 2009 เติบโตเรื่อยๆ จนปีที่แล้ว 2019 ยอดขายรวม 30,000 ล้านบาท หลังจากเกิดโคโรนาทำให้ช่วงนี้คนหันมาสนใจด้านภูมิคุ้มกันกันมากขึ้น สินค้าที่ได้รับสิทธิบัตรและการยืนยันถึงประสิทธิภาพทำให้ได้รับความสนใจจากผู้บริโภคต่างประเทศเป็นอย่างมาก เราดูว่ามีจุดที่เราพัฒนาได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ ซึ่งถ้ามองในมุมนี้อาจจะเป็นส่วนประกอบใหม่ อาจจะไม่ใหม่ทั้งหมด แต่เป็นปรับปรุงสูตรส่วนผสมใหม่ สุดท้ายเราก็ได้สร้างตามที่เราได้คิดค้นมาครับ และมันก็ได้รับการยอมรับในต่างประเทศด้วย ถ้ามองดูแล้วจริงๆเฮโมฮิม เริ่มด้วยแนวคิดจากศาสตร์ตะวันออก ไปเสริมและเติมเต็มในส่วนที่ศาสตร์ตะวันตกนั้นทำไม่ได้ ปรับและประยุกต์ให้เข้ากัน เราเริ่มด้วยแนวคิดแบบนี้นะครับ แล้วชาวตะวันตกก็เปลี่ยนความคิดเกี่ยวกับส่วนประกอบธรรมชาติแล้วครับ ไม่